สวัสดีครับโจ ฮักนะสารคามวันนี้โจก็จะมีสมุนไพรดีๆมาบอกและก็มานำเสนอ ในการที่หลายๆคนอยาก เลิกบุหรี่ทำยังไงให้สำเร็จเดี๋ยวท่านผู้ชม วันนี้โจข่าวสมาชิกหนึ่งท่านก็คือคนสัญจร Channel นะท่านผู้ชมไปธุระ เราก็จะมาพูดกันเลยว่าสมุนไพร ใบโปร่งฟ้าเนี่ยใช้ในการ เลิก บุหรี่ได้อย่างไรนะครับโอ้เป็นจริงๆแล้วนะครับในการเลิกบุหรี่เนี่ยเป็นอะไรที่เรา ทำยากทำเย็นบางคนเนี่ยเรื่องมาจากแฟนคลับท่านผู้ชมบอกว่าพี่โจหาสมุนไพรดีๆมาบอกผมหน่อยสิเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเลิกบุหรี่ได้ แต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็เป็นนะครับตัวช่วย ตัวหนึ่งที่ คุณ สูบบุหรี่เข้าไปนะครับสูบบุหรี่เข้าไปแต่ก่อนสูบบุหรี่เข้าไปเนี่ยคุณก็กินสมุนไพรแบบภูมิปัญญาชาวบ้านก่อนท่านผู้ชมก็คือว่า กินใบสมุนไพรใบโป่งฟ้าเนี่ยโจก็จะมาชิมให้ฟังให้ได้เห็นได้ฟังด้วยกันนะครับว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไร รสชาติเขาหวานนะครับหวานชุ่มแล้วก็ซ่านะครับร้อนๆนิดนึงท่านผู้ชมนี่ก็คือสมุนไพรใบโปร่งฟ้าถ้ากินแบบนี้นะครับกินแบบนี้ นะครับสัก1ใบถึง2ใบมาเคี้ยวๆแล้ว สักพักหนึ่งคุณไปสูบบุหรี่ มันจะทำให้รสชาติผะอืดผะอม นี่แหละครับ รสชาติอันนี้ก็คือพูดเรื่องจริงเลยนะครับ จะทำให้รสชาติผะอืดผะอมแล้วจะทำให้อาเจียน และทำไม่ให้อยากบุหรี่ นี่แหละท่านผู้ชม ก็เป็นสมุนไพรที่บ้านๆแต่ก็ไม่บ้านนะครับสมุนไพรนี่กลิ่นแฮกเลยท่านผู้ชมกลิ่นหึ่งเลย มีรสชาติที่หวานชุ่มและเย็นและก็ ร้อนๆเผ็ดๆนิดนึงนะครับนี่ก็คือรสชาติของใบสมุนไพรใบโปร่งฟ้าในการเลิกบุหรี่ในเมื่อเราเคี้ยวเสร็จแบบภูมิปัญญาไทยแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไปสูบบุหรี่มันจะทำให้รสชาติผะอืดผะอมอย่างที่โจได้บอกได้เรียนกันไว้นะครับได้บอกแล้วว่าถ้าเราเคี้ยวตัวนี้ก่อนแล้วเราก็ไปสูบบุหรี่นะครับ มันจะทำให้ไม่อยากบุหรี่ท่านผู้ชม ก็ทำให้มีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อที่อยากจะเลิกบุหรี่ ถ้าท่านนะครับ กินตัวนี้ก่อนเคี้ยวตัวนี้ก่อนเลยใบสองใบนะครับก็จะได้ผลแล้วไปสูบบุหรี่เลย รสชาติมันเปลี่ยนไปเลยนะครับรสชาติมันเปลี่ยนไปเลย เราก็นะครับอันนี้ก็ทำแบบวิธีบ้านๆท่านผู้ชมเมื่อการกินเลยเคี้ยวใบสดๆถ้าหากบ้านใดมีนะครับแต่ถ้าหากบ้านใดไม่มีเดี๋ยวโจจะแนะนำนะครับโจมาพูดถึงงานการวิจัยของ ประเทศญี่ปุ่นก่อนเมื่อกี้ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยการเคี้ยวใบสดๆแล้วก็หลังจากนั้นไปสูบบุหรี่เลยทำให้รสชาติมันเปลี่ยน แต่ว่านะครับงานวิจัยจากญี่ปุ่นเนี่ยก็คือว่า เลิกบุหรี่ทำได้จริง แต่ นะครับเราจะทำอย่างไรก็คือทำเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่าเราเป็นชาชงดื่ม นะครับชาชงดื่มเลยโจก็จะมีให้นะครับ มีให้ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นซองห่อหนึ่งเนี่ยมี21ซองท่านผู้ชมชาโปร่งฟ้าในการเลิกบุหรี่นะครับ หลายๆคนคงไม่อยากเอาเชื้อโรคเข้าไปตนเองนะครับเชื้อ ในบุหรี่เนี่ยจะมีสารนิโคตินนะครับทำให้คนที่อยู่ข้างๆใกล้เคียงหรือแม้แต่ ตัวท่านเองนะครับ เกิดโรคภัยเพราะว่าโรคภัยต่อมานี่ก็จะเป็นโรคสโตรกหรือเส้นเลือดหัวใจตีบคือเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้ทันท่านผู้ชมก็ทำให้เส้นหลอดเลือดในสมองของเราเนี่ยตีบแล้วก็แตกได้นะครับ มีลักษณะอาการของโรคเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ คุณอยากตายครึ่งซีกนะครับ คุณดูดบุหรี่ไปเลยตลอดชาตินี้อย่างไงคุณก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่า จริงๆแล้วมันก็จะมีเกี่ยวกับความดันนะครับแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบท่านผู้ชมนี่แหละ แล้วนะครับงานวิจัยของญี่ปุ่นเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นผลดีนะครับในการกินชา โปร่งฟ้า ต้านเชื้อไวรัส แบคทีเรียและก็เชื้อราบางชนิดท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้นะมีเชื้อโควิดเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยมหาสารคามเนี่ยก็โอ้ยไปงานตกงานแต่งนะครับเขาไม่ให้จัดก็จัดนะครับอันนี้ติดกับเด็กนักเรียนแบบหลายคนเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้ข่าวมาใหม่ๆนะครับแต่ว่าข่าวนี้ยังไม่กรองนะแต่ก็ได้ยินมาพอสมควรนะครับเรื่องนี้นะครับอันนี้อยู่โรงเรียนอีกแล้วนะครับ เอาละท่านผู้ชมมันเป็นงานการวิจัยจากนะครับประเทศญี่ปุ่น ของชาสมุนไพร ใบโปร่งฟ้าในการเลิกบุหรี่นะครับเพื่อที่จะ เราไม่เป็นไขมันในเลือดสูงเพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้มีสรรพคุณลดไขมันในเลือดสูงสำหรับคนที่จะเป็นสโตรกในการสูบบุหรี่จัดนะครับ อันนี้ก็คือซองชานะครับที่โจทำไว้ให้แฟนคลับแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับที่อยากเลิกบุหรี่นะครับบางคนนี่ก็บอกว่าอุ้ยพี่โจ ผมนี่เลิกยากเลิกเย็นพี่ยังไง บุหรี่มันก็อยู่ข้างกายผมมันเป็นปัจจัยอีก ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งแล้วนะครับ แต่พี่โจมีไหมเราบอกว่ามีนะครับก็คือชาใบโปร่งฟ้าท่านผู้ชมโจก็จะมาชิมนะครับอาจจะเย็นแล้วนะสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือน้ำนะครับ น้ำที่อาโจจะกินแค่นี้นะครับในการกินแบบเป็นชากินขณะอุ่นๆนะท่านผู้ชมเช้ากลางวันเย็นก็สามารถกินได้แต่ว่าเช้าเย็นนี่ก็พอแล้วท่านผู้ชมสำหรับซองหนึ่งนะครับ ซ่าเลยนะครับเหมือนลูกอมแฮกทำให้ชุ่มคอท่านผู้ชม แล้วก็หลายๆอย่างนะครับสมุนไพรใบโปร่งฟ้าเนี่ยโจก็จะมีนะครับจำหน่ายให้แฟนคลับนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยคุณโจมาพูดทีไรก็จำหน่ายแต่สินค้า แต่เราก็มาบอกในสิ่งที่ดีๆถ้าหากบ้านใดมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าหากบ้านใดที่ยังไม่มีเนี่ยอยากเลิกบุหรี่เนี่ย เลิกไปเลยเนี่ยมันมีปัจจัยช่วยท่านผู้ชมมันมีตัวช่วยก็คือชาสมุนไพรนะครับใบโปร่งฟ้าอันนี้ต้นสดๆนะครับและโจก็จะมีมอนิเตอร์ให้นะครับว่าผลเขาเป็นอย่างไรใบเขาเป็นอย่างไรดูกันชัดๆนะครับในการที่หลายๆคนบอกว่า เลิกบุหรี่อย่างไรให้สำเร็จ ยังไงก็ต้องมีตัวช่วยนะครับอย่างสมุนไพรใบโปร่งฟ้านี่แหละท่านผู้ชมลมแรงมากนะครับอากาศดีมากสำหรับเหมือนหน้าแล้งเลยเนาะ พ่อแล้งแม่แล้งก็คงจะเยอะแถวเนี้ย คนสัญจรวันนี้ไม่ได้มาชิมให้นะครับแต่ว่าโจก็มีทั้งชานะครับสะดวกในการที่ชงดื่มเลยท่านผู้ชมเอาลงใส่แก้วฟุบแล้วก็ทิ้งน้ำร้อนลงเลยเทน้ำร้อนลงแล้วก็ปิดฝานะครับประมาณ5นาทีเราก็มากินขณะอุ่นๆนะครับหรือกินขณะแบบ ร้อนๆนิดหนึ่งได้นะครับพอที่จะบาดคอลงได้นิดหนึ่ง ต้านเชื้อไวรัส ต้านเชื้อ แบคทีเรีย ต้านเชื้อราบางชนิดท่านผู้ชมนี่ก็คืองานการวิจัยจากประเทศญี่ปุ่น แต่ในการลดบุหรี่ได้จริงๆนะครับเราต้องกินชานะท่านผู้ชมหรือถ้าหากใครมีใบสดที่บ้านก็เคี้ยววันละ1ใบถึง2ใบหรือเช้าเช้า1ใบเย็นก็1ใบก็ได้ก่อนที่เราจะสูบบุหรี่พอสูบบุหรี่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโจจะเอาคนที่สูบบุหรี่จริงๆมาเคี้ยวให้ชมเลยนะครับว่าการที่เราเคี้ยวแล้วเรามาสูบบุหรี่สักพักหนึ่งนะครับไม่ถึง10นาทีเนี่ยมาสูบบุหรี่ดู รสชาติมันจะเป็นยังไงโจก็จะมีตัวอย่างนะครับในการทดลองแต่สำหรับวันนี้เรามาบอกกันดีๆสำหรับชาใบโปร่งฟ้าในการเลิกบุหรี่ซึ่งเป็นปัจจัยและก็ตัวการที่สำคัญทำให้อยากเลิกบุหรี่นะครับ อุ้ยชุ่มคอเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันแก้ไอได้ด้วยนะครับต้านไวรัสยังไม่พอต้านเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อราบางชนิด โอ้ชุ่มคอดีนะครับ อันนี้ก็คือใบโปร่งฟ้าท่านผู้ชมวันนี้ในหัวข้อที่ เลิกบุหรี่อย่างไรให้สำเร็จแต่ก็ต้องมีตัวช่วยอย่างสมุนไพรที่ผ่านงานการวิจัยและภูมิปัญญาไทยด้วยการเคี้ยวใบสดๆถ้าหากท่านใดไม่มีก็เอาแบบเป็นชาไปเลยนะครับก็นะครับอดอุดหนุนโจสักนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ โควิดท่านผู้ชม และก็หาเลี้ยงตัวนี่แหละนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าอันนี้ก็เป็น ผลงานนะครับแล้วก็ทำออกมานะครับในรูปแบบของชาชงดื่มสะดวกใช้นะครับ ชาโปร่งฟ้านะครับในการเลิกบุหรี่ ได้อย่างชะงัดนักแลเราก็จะมาสรุปกันนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรใบโปร่งฟ้าชาใบโปร่งฟ้าในการเลิกบุหรี่ เลิกบุหรี่อย่างไรให้สำเร็จต้องมีตัวช่วยอย่างสมุนไพร ใบโปร่งฟ้าซึ่งทำเป็นชาชงดื่มสะดวกใช้สะดวกกินท่านผู้ชมและก็ท่านก็จะเลิกได้เมื่อท่านกินชาบ่อยๆ แล้วรสชาติของบุหรี่เมื่อที่คุณสูบต่อมา รสชาติเปลี่ยนไปทำให้ผะอืดผะอมและมีอาการอยากอ้วกอยากอาเจียน และก็ส่งผลทำให้มีกำลังใจในการอยากเลิกบุหรี่ และเป็นสมุนไพรในงานวิจัยในการต้านเชื้อไวรัส ต้านเชื้อ แบคทีเรียต้านเชื้อ ราบางชนิดท่านผู้ชมสมุนไพร อยากเลิกบุหรี่ทำอย่างไรให้สำเร็จมีคำตอบแล้วคือ ชาใบโปร่งฟ้าชะงัดนักแหล่สิบอกให้ สวัสดีครับ